อาหารชูกำลังพืช โสมโสมโสมแดง
วันนี้เราจะพาพี่น้องท่านนะคะ มาดูไร่มันสำปะหลังที่ใช้กับโสมแดงของเรานะคะ ใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ชาวไร่ก็พลอยชื่นใจ
ที่มันไม่ได้ใช้โสมแดงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้
อืม
อันนี้ปากคนเดียวกันพูดถึงกันแล้วก็จะวัดน้ำหนักดูนะว่าแค่เขาไม่ได้ใช้สวมแดงนะเนี่ยแค่ไหน
เห็นความแตก เหรอ
ประมาณแค่เอวแล้วเนาะจากร่องจะยืนบนร่องแค่ไหนแค่นี้นะให้เป่าให้ดูว่าปากคนเดียวกับเราไงใช้ก็ไม่ใช้ไม่ได้ของเราอันนี้เดินไปหน่อยนึงแล้วก็ดก
อัน จ้ะ เออ
ซีกเดี๋ยวลอกไป6-7 หัวคุยดูได้เลย
มีให้ดูป่ะ
มีคุยได้คุยทุกวันจะขอ
โอเค เมื่อกี้แค่ไหน
แค่เป่าเนาะปากคนเดียวกันจ้าแขกมาพร้อมกัน
แต่นี้
แล้วของเราต่ำกว่าเขา
เฮ้ยไม่ใช่ ของดีก็อยากให้ใช้ไง
ใช่ใช่ เออใช่
นี่
เห็นความแตกต่างเลย
เอว ดูใบค่ะดู
เป็นไงใบ
ใบบานเขียวปัด ดูใบ
ถ้ามันเขียวอย่างนี้มันจะดีไงครับ
ดีก็หัวมันจะใหญ่
อันนี้ฉีดไปกี่รอบ
สอง
สองรอบเอง
ยอดเนี่ยดูความงามของมันเนี่ยเราไม่กล้าฉีดเยอะไงกลัวมันจะขึ้นต้นไง
ครับ
กลัวมันจะงามไงอีตอนที่มันปีขึ้นมาที่มันรัดมาปีมันน้อยหนึ่งเราก็จะมาฉีดไงฉีดผสมข้าวเพียด้วยเลยห่างกันเป็นเดือนแน่ๆเราไม่ได้ฉีดติดกันนะ
ใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้ใช้ควิกเหมือนเดิม
ห่างกันเป็นเดือน พลิกเหมือนเดิมใช้อันเดียวไม่อันอื่น
อืมเนี่ยค่ะ
เห็นนะเห็นดินมันแย้ไหมคะนี่คือหัวมันนะเนี่ยมันจะแย้มาคือหัวมันแค่ 2 เดือนนะ
อ๋อ ครับ เหรอ
เนี่ยมันจะเริ่มแย้มาคือหัวมันจะลงมาแล้ว
ถ้าปกติถ้าไม่ได้ใช้โสมแดงมันจะ
มันก็จะต่ำไง ใบมันก็จะไม่เขียวเข้มแบบนี้แปลงเมื่อกี้เห็นปะ
พี่ อืม
พื้นที่ที่เดียวกัน
เนี่ย ที่เดียวกันเมื่อกี้เขาแค่นี้ไหมใน
ใช่
อ่า
นี้เราแค่นี้
อืม
ยิ่งไปตรงข้างในนะคะยี่ห้อแขกดำอันนี้มัน81 ท่วม
อืม
อ๋อ
หัวค่ะ
เหรอ
เหรอ
นี่
นี่มันก็รอบไปเลยนู่นไปนู่น
โอ้โห ก็รอบมัน
ข้างล่างมีอีกนะไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะรอบล่างก็มีอีกปกติถ้าเราไม่ใช้นี่มันก็จะอยู่แค่5-6
ครับ
หัวไง
อ๋ออัน
อันนี้มันก็ 10 กว่า
นี้นับไป ฮะ
10 กว่าหัว
เอา
อืม
นู่นพี่เขาลีดตรงนู้นอีกแล้วนู่น
อืม ไปดูตรงนู้นอีก
โอ้โห
เฮ้ยมันคุยตลอดมา
เหรอ
มาที่ไรก็คุยตลอด
คุยตลอดเอาไม่ใช่จริงๆนะ
แต่นี่ใหญ่มากนะยาวมากหัวมัน
มันดอกอ่ะพูด
โอ้โห
ซ้อนกันอยู่เนี่ย
โอ้นี่
เนี่ย
ยาวเลยอ่ะ
หัวมันยาวมันก็นั่นก็ยาวครับ <laughs> เนี่ยกว่าแล้วครับนี่ยังไม่นั่นเลย
กี่คืบแล้ว เนี่ย กี่คืบแล้วเนี่ยเกือบ2 คืบแล้วมั้ง
เกือบแล้วครับสุดแล้ว
2 คืบ ที่เราคุยสุดแล้วละ2 คืบนะยี่ห้อ81เนี่ย
เหรอ
2 คืบจริงๆก็ยอมมันดกอะโสมเนี่ย
โอ้โห ยอมเลยเหรอ
จริงๆยอมคือมันโดก
10 กว่าแล้วครับข้างล่าง
มันโดกมันต้นมันงามที่เราไม่ได้ใช้โสมแดงนะ
อือฮึ
มันจะมีแค่4-5 หัวไงแล้วต้นมันจะเอี้ยไงต้นมันจะต่ำเหมือนอีแปลงที่เขาไม่ได้ใช้เห็นไหม
ได้แล้วเนี่ย
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
<laughs> คือความยาวยาวจริง
เนี่ย
โอ้โห
ยาวอะ
ยาว
อันนี้เลือกเฉพาะอันยาวมาให้ดูว่ะ
ไม่ใช่ทั้งแปลงค่ะ
ไม่ใช่ทั้งแปลงเลยนี่เพิ่งคุยมา
ดูหัวเท่าขวดน้ำปลาแล้วก็ความยาวของมันนะนี่81อ่ะนี่เท่านี้
เหรอ
เอาเท่านี้
เท่าขวดน้ำปลาขวดโซดา
เนี่ยยังไม่ทันเลย
อ๋อ
แล้วก็ยิ่งแขกดำนะยกเง่าไม่ไหวอ่ะน้ำหนักมันอ่ะ
81หัวมันจะยาวอย่างนี้ใช่ไหม
81 หัวมันจะยาวแต่แขกดำหัวมันจะสั้นไงสั้นแล้วก็ใหญ่
แต่ใหญ่ใช่ไหม
เท่าขวดน้ำปลาขวดโซดาโหยกทีเง่าเวลาเฉาะมันจะเฉาะยากไงมันเป็นหวีไงมันเหมือนกล้วยก็เห็นไหมดกยาวใหญ่
เหรอ โอ้
ดกยาวใหญ่
คุยทุกวันมาที่นี่คุยฉีดบำรุงคุย
เหรออ๋อก็ชอบคุยใช่ไหม
ไม่คุยด้วยหรอ เหนื่อย ก็คุยที่แล้วมันก็ดกเหมือนเดิมก็จะไปคุยอะไรล่ะ
คำนวณได้ไหมคร่าวๆระหว่าง
ไล่ละเหรอ
ไร่ละ
เดือนที่เราขุดอะ
ครับ
7 ตันไม่พลาดน้ำฝนนะไม่ใช่น้ำหยด7-8 ตัน
อ๋อ น้ำฝนดีกว่าน้ำหยดหรือน้ำหยดดีกว่าน้ำฝน
น้ำหยดมันต้องใหญ่กว่าไงเพราะว่าเขามีโอกาสได้เวลามากกว่าเราไง
อ๋อ ปกติได้สูงสุดเคยเท่าไหร่
4 ตันปีนี้ได้2 ตัน3 ตันเอง
จาก2 ตัน4 ตันจะเป็น7 ตันนี่นะ
7 ตัน8 ตัน
อันนี้คิดว่าได้แน่นอนประสบการณ์
ได้แน่นอนเพราะว่าหัวมันใหญ่อยู่แล้วอันนี้ดูแขกดำแถบ
ยังไม่ถึงแถบเนี่ย
โอ้อันนี้เยอะ
เดียว
แต่เขาจะ
จริง
อุ้ยยาวด้วย
ดกมากคือว่า
แขกดำมันจะ2 ชั้นถ้า81มันจะชั้นเดียว
แต่นี่มันสองสามชั้นเลยอะ
อันนี้แขกดำ 2 ชั้นไม่พลาด
เนี่ย
เท่าขวดโซดาขวดน้ำปลาก็ถึงว่าเวลาโยนนะเราเกี่ยงกันมดลูกเราไม่ไหววะมดลูกเรานี่จะเลี่ยนอะ
ความดกของเขาดกมากเลย
หนักถึงขั้นมดลูกจะเลี่ยเลย
เวลาโยนหัวเง่ามันน่ะ
คือมันหนัก
มันหนัก
อันนี้แขกดำนะ
อันนี้2 ชั้นนะคะแขกดำอะ
ครับ แถบเดียวเนี่ยมันทั้งหัวทั้งนั้นเลยเนี่ยหัวทั้งนั้นเลยเนี่ย4
แถบเดียว 2ชั้น
5 6 7 8 9 10แล้วเนี่ยแถบ
2 ชั้น 3 ชั้นแขกดำ
กี่หัวพี่
เท่าขวดโซดาน้ำปลาเคยเห็นไหม
10แล้วแถบเดียวอะ 11เลยเนี่ยยังไม่คุยไม่หมดนะเนี่ยแถบเดียวดูเนี่ย
มัน 2-3 ชั้นแขกดำ
เขาจะแทรกกันอยู่ตลอดเลยถ้าอย่างเงี้ยมันน่าจะตก
ยิ่งตรงต้นสะเดาต้นหัวเราทำเองเขาบอกวันละ 3,000 กว่าเราทำได้หลายบาทจะใหญ่
8 ตันได้ไร่หนึ่งอะ
อันนี้ก็
หมดเลย
ซีกเดียว
ฝั่งเดียวซีกเดียว
มันจะใหญ่เท่ากันหมดเลย
ใช่
สาม
ใหญ่กว่าแขนพี่อีกว่าเท่าขาเลย
เนี่ย
นี่แหละเท่าขันน่องเนี่ยน้องหนูเนี่ยนะ
โอ้ จริงๆอาจจะใหญ่กว่าก็มีจริง
จริงๆคอยมาดูตอนขุดอ่ะโอ้โห
ๆหัวนึงอะ 12 โล
ใหญ่
ว้าว
เกิดว่ามันพอปักขึ้นมาปีขึ้นมานิดๆเนี่ยเราเอาพวกโสมแดงเลยเนี่ยมาฉีดเลย
เนี่ยให้มันฉีดแล้วไปปีที่เริ่มมา
แล้วมันจะดกรากมันจะออก2 อาทิตย์นี่ก็ได้ละมั้งไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วเนาะที่มันปีอ่ะพ่นไปอย่างนี้เลยนะพ่นสายไปเลย
อันนี้ก็ยิง ครับ
เนี่ยดูสิ
ตามจะดีด้วยไงประมาณ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย
ปุ๋ยประหยัดมากเลยยังไม่ได้ใส่เลยปุ๋ยเนี่ย
ประหยัดแน่นอน ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย
2 เดือนยังไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยไม่ใช่
ฉีดผสมแดง2 ครั้ง
ฮะ
ที่โสมแดง2 ครั้ง
ไม่ใช้ปุ๋ยเลย
ยังไม่ได้ใส่เนี่ยยังไม่ได้ใส
ยังไม่เคยใช้เล่ยปุ๋ย
แปลงนี้ใช้โสมแดงควิกอย่างเดียวปุ๋ยไม่เคยหว่านเลย
2 ครั้ง ใหญ่ดูลำต้นมันก็รู้เลยเนี่ยมันอวบมันอันเนี่ยเห็นปะ
สูงเท่านะ
เนี่ยที่พี่
ใช่ไหม
ไม่มีใครโตเท่านี้เลย
ใช่ไหม
ดูต้นมันเนี่ยความใหญ่เนี่ยดีกว่าเขาเลยนะเนี่ย
เห็นไหมดูได้เลยเดี๋ยวไปขี่รถ
ให้พืชแข็งแรง อาหารชูกำลังพืช โสมโสมโสมแดง
คลายเครื่องมา